คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ กัปตันโก้ ดัสกร ทองเหลา ได้เข้าพิธีบรรชาอุปสมบทเพื่อทดแทนพระคุณบิดามารดา พร้อมถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ณ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวราราม ท่ามกลางบรรยากาศอันชื่นมื่นของครอบครัวนะครับ ซึ่งพิธีกรรมในช่วงเช้านะครับ เริ่มตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกานะครับ เป็นการปลงผมนาค ซึ่งช่วงเช้านะครับก็มีนักฟุตบอล เอส ซี จี Muangthong United ของเราหลายต่อหลายคนแล้วครับ มาร่วมในพิธีบรรชาอุปสมบทในครั้งนี้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ตาลวิษณุศักดิ์แก้วเรือง พี่บาสพีรพัฒน์โนชยา พี่ไม้วัฒนาพลายนุ่ม พี่นิวพีรดลฉ่ำรัศมี หรือน้องยิ้มนะครับสรวิทย์พานทองนะครับ นอกจากนั้นก็มีอดีตนักเตะเก่าของสโมสรกิเลนผยองของเราหลายต่อหลายคนเลยละครับ อาทิเช่นพี่ดอยทิติโนนศรีชัย พี่บอลจักรพันธ์พรใสนะครับ พี่มงคลน้ำนวดนะครับ พี่แมนปิยชาติธรรมพันธ์ ลีซอธีรเทพวิโนไทยนะครับ พี่กิฟประกาศสิทธิ์แสนสุขนะครับ แล้วก็อีกหลายต่อหลายคนที่เราไม่ได้เอ่ยถึงนะฮะ เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยถือว่าเป็นงานที่มีนักฟุตบอลมาร่วมงานค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ไม่ได้โม้ อวดขอลาบวชแทนให้สองคนช่วยร้องให้ดังก้องทั่วไป เราเกิดมาเป็นชายถ้าบวชได้และดี
แทนคุณพ่อแม่ที่ดูแลเลี้ยงมา บวชสักหนึ่งพรรษาเราเกิดมาชาตินี้เป็นมงคลชีวิตที่เราคิดทำ
สำหรับการบวชครั้งนี้ก็เตรียมตัวมานานแล้วนะครับก็ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ที่ดีที่ที่มีเวลาว่างจริงๆแล้วก็เป็นปี ปีแห่ง หลายๆอย่างครับที่ทุกคนรู้อยู่แล้วก็ พระเจ้าอยู่หัวของเราด้วยแล้วก็อีกอย่างก็คือทดแทนคุณพ่อแม่ด้วยก็ตอนนี้เป็นเวลาที่ที่เหมาะสมแล้วสำหรับผมอะไรเงี้ยผมก็บวชทดแทนคุณแล้วก็บวชให้ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
จะบวชกี่วันครับ
<laughs> อันนี้ก็ก็บวชน่าจะหลังปีใหม่ครับน่าจะหลังปีใหม่น่าจะสักสองอาทิตย์ครับผม หลังหลังจากการบวชแล้วนะครับก็ก็คงนำหลักธรรมไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ก็ก็จะได้มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตอะไรเงี้ยครับก็อยากอยากอยากตรงนั้นก็อยากเป็นเรื่องของอนาคตอะไรเงี้ยแต่ตรงนี้ก็อยากจะจะปฏิบัติธรรมให้ให้สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่ยังทำได้และในในเวลาที่ตัวเองกำลัง บวชอยู่อะไรเงี้ยครับ
สามสองหนึ่งครับ
<laughs>
เป็นบุญหนุนนำสูงล้ำเลอเลิศ
หลังจากที่ปลงผ่มนาคนะครับ
พ่อแม
ก็จะต่อด้วยการแห่นาครอบพระอุโบสถนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นพิธีอุปสมบทก่อนจะนิมนต์พระภิกษุสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์ฉลองพระใหม่ และก็ทำบุญถวายพระทหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ร่วมกันนะครับ
คุณย่าคุณตาคุณ ยาย ท่านก็หวังตั้งใจ ที่จะได้ผลบุญ พี่ป่านา นายจริงใจเกื้อหนุน ท่านก็มีพระคุณที่ค้ำจุนเจือจานบวชกันปีนี้โชคดีทั้งหมด
โดยกัปตันโก้ ดัสกร ทองเหลาวางกำหนดเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์เนี่ยประมาณสัก สิบสี่ วันนะครับ ก็ได้รับฉายาว่าสุวรรณวังโส อันแปลว่าวงแห่งทอง ซึ่งบรรยากาศในช่วงเช้านะครับ ก็สร้างความปลาบปลื้มให้กับครอบครัวของพี่โก้ ดัสกร ทองเหลามากๆเลยละครับ โดยเฉพาะคุณแม่นะครับ รู้สึกว่าคุณแม่จะปลื้มใจ และก็เป็นวันที่รอคอยมานานนะครับส่วนตัวคุณแม่เองก็ไม่ได้ขออะไรมากนะครับ เพียงแค่ขอให้คุณลูกมีความสุข มีความเจริญ แล้วก็มีโชคลาภ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงก็เป็นพอนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเมืองทองทีวีของเราก็จะปล่อยภาพบรรยากาศพิธีบรรชาอุปสมบทของกัปตันโก้ ดัสกร ทองเหลาช่วงเช้าได้ชมกันอย่างเต็มอิ่มเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดวันพรุ่งนี้นะครับ มีภาพบรรยากาศของพิธีบรรชาอุปสมบทของพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาที่จังหวัดสุรินทร์ เมืองทองทีวีของเราก็จะพยายามนำภาพบรรยากาศมาฝากด้วยเช่นกันนะครับ สโมสร เอส ซี จี Muangthong United และก็เมืองทองทีวีของเราก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับกัปตันโก้ ดัสกร ทองเหลาด้วยนะครับ ก็หวังว่าหลังจากนี้นะครับจะมีแต่เรื่องราวดีๆที่เข้ามาสู่ครอบครัวทองเหลาโดยเฉพาะกัปตันโก้ ดัสกร ทองเหลาของเรานั่นเองครับ
โอเค ขอกล้องนี้หน่อยครับ ข้างหลังหน่อยนะ
ไปแล้วเร็วเร็ว ไปแล้วเร็ว
ข้างหลังหน่อยครับผม ครับ สามสองหนึ่งครับครับ สามสองหนึ่งครับผมสามสองหนึ่ง